พาน้องพอดมาจับแมงอีนูนครับ ต้นมะขาม เปีย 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 อื้อ นาย บื้อ เปีย อื้อ อื้อ มา
ปะโถ
บนนู่นนะ เป้า แตกคึมๆ นะพี่น้อง ดู ดูมันบินนั่นน่ะ นี่ นี่ ใต้นี่ก็มีนี่
นี่ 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 นี่ครับ นี่
จับเอา จับเอา เอา จับเอาเลย โอ้ แตกคึมๆ แล้วมันเนี่ย
โอ้ย โอ้ย
เอา จับเอาทำแม่ เออ นี่อีกต้นหนึ่งพี่น้องเอ้ย ดู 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 ดูฮะ เออ นาย ต้นนี้ยิ่งหลาย ต้นนี้มันเป็นต้นอ่อนนะ มันอยู่ต้นมะขามนะพี่น้อง ต้นมะขามเขาตัดแล้วใบมะขามแตกยอดใหม่
โอ้โห
ดูมันกินใบมะขาม <laughs> เอาค่อยๆ จับ หล่นหมดแล้ว โอ้ย เราไม่ได้เอาอะไรมาลองเนาะ ดูนะ แตกคึมๆ เลยบัดนี้ พอจับ จับเอา จับเอา นี่ แมงอีนูนนี่นะครับ
มีต้นตัวใหญ่ อุ้ย
ไม่ใช่แมงอีนูนใหญ่
กระป๋อม
ไหน <laughs> สวัสดีชาวโลก
มากินแมง
โอ้ หลายจริงๆ ครับพี่น้อง แมงอีนูนนี่
นี่
เอา เก็บ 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 อย่ามัวแต่ลีลา แม่มึงเนี่ยอย่า โอ้โห แตกหมดแล้ว <laughs> ค่อยๆ ดิลูก เอา เดี๋ยวผมอนุญาตเก็บแมงกันนะครับ เดี๋ยวค่อยดูกันว่าจะได้หลายปานไหน
ปอมไปแล้ว
โอ้
กำเดียวครับ กำเดียว
กำเดียว ใส่ดิ เดี๋ยวมันจะบินมัน เก็บมาสักพักได้ มาอีกต้นหนึ่งครับ
โอ้โห
ต้นนี้จะเป็นต้น
โอ้ แมงอีนูนใหญ่
ไหน เออ ตัวใหญ่เลยตัวนี้ โอ้ ต้นดอกคูณพี่น้อง
โอ้ นี่ นี่ โอ้ โอ้ my god
เออ เฮ้ยพี่น้อง คักกว่าต้นมะขามอีก
โอ้ my god
เออ <laughs> มันกินดอก ไอ้ยอดอะไรไม่รู้นะ เออ เดี๋ยวของแท้พี่น้องเอ้ยอะ อ้าย พี่น้องเอ้ย แมงอีนูน
ของแท้
ตายคักไรแน่พี่น้องเอ้ย ตรงนี้ เก็บเลยฮอต เก็บเลย
เก็บ เก็บ
โอ้ย เอาค่อยๆ ดิ จะไปดึงอะไรงั้นน่ะ
เอา เฮ้ย จับไปก่อน
โอ้ ดูมันแตกขึ้นมาเลยคันนี้ จักอะไร โอ้โห พี่พอดนี่ทำอะไรวะเนี่ย ตื่นไปหมดเลย
โอ้โห ทางนี้ก็เยอะดิ
นกอะไรนอนอยู่ ปากแหลมๆ สวัสดีเช้าแล้ว กินทุกยอด ยอดอะไร ยอดตำลึงก็ยังกินเลย เอา เก็บเอา
ไหนครับ
ไกลนั่นน่ะ เออ
กำเดียวครับ กำเดียว
ใส่ เออ เนี่ย ไหนมาส่องดูใกล้ๆ ดิ เนี่ย
โอ้โห
เออ แท้เนี่ย ไปเงา ไหนตุ๊กแก เต็มเลย โอ้ จับยากครับ ไม่ได้เอาไว้
เขาจุดพลุทำอะไรวะ ตุ๊กขึ้นเต็มเลย เอ้ย เอ้ย เฮ้ย ออก ออกดิ
นี่ แป๊บเดียว <laughs> สุดยอด ไอ้ขั้วหนึ่งแล้วนะเนี่ย เก็บไปเรื่อยๆ บื้อ
นู่นฮะ
เหม็นยังไงพี่น้องเอ้ย
มันต่ำเลย นู่น นู่นฮะ โอ้ย นู่นใหญ่ โอ้ ใหญ่ โอ้ย พ่อใหญ่
ใหญ่ เดี๋ยว มันต่ำ หล่นเนี่ย โอ้ย
เขาตัวใหญ่ทั้งนั้นเลย
คักกว่า หลายคัก
นู่น ตัวใหญ่นู่น
บื้อ ป๊าด พี่น้องตัวนี้ ยอดดอกคูณไหม แมงอีนูน อ่ะ เต็มคาราเบล ดูนะ
เต็มเต็มคาราเบล เต็มเต็มคาราเบล เต็มเต็ม
ร่วงแตก ต้องเอาไอ้นั่นมาใส่ก่อนนะ
ข้างหลังนี่เยอะกว่าเดิม
จะร่วงใส่มือ แล้วมันก็จะบินด้วย โอ้โห แตกหมดเลย น้องเลย เราเก็บมาได้สักพักก็ได้เยอะพอสมควรที่เราจะพอแล้วนะครับ แค่นี้ก็ได้คั่วแล้วนะครับ
ตัวใหญ่
ก็พอละ เดี๋ยวกลับบ้าน พาลูกกลับบ้าน เป็นไง สนุก แจ๋วไหม เราได้ทำกิจกรรมร่วมกัน แต่ไปครับ สังเกตดูดีๆ นะครับพี่น้อง ดอกคูณนี่ ตอนกลางคืนมีแต่แมงอีนูนนะ นายเอาอะไรขว้างหน่อยดิ มันแตกคุ้ม <laughs> โอ้ ตัวหลายคักพี่น้องเอ้ย พอเรามาถึงบ้านเราก็เอามาเทใส่น้ำไว้นะครับ ให้มันคาย ให้มันขี้ออก เทลงไปเลย
ว้า ออกไหมเนี่ย
อย่าไปเทหมดอย่างนั้นดิ เทลงทีละหน่อย เออ เขย่าลงมา เอามือออก อย่าไป เนี่ย เขย่า เออ ลงมา เออ เต็ม โอเค
โอ้
นี่นะครับ
กิน
แมงอีนูนที่เราหามาวันนี้ แช่น้ำไว้ก่อนให้มันงุกแงกงุกแงกไปนี่แหละ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเดี๋ยวมันขี้มันจะออก น้ำมันก็จะดำปี๋เลยแหละ จัดไป ทอดครับ ทอด ทอด โคราชเขาจะทอด ถ้าเป็นบ้านผมเขาจะคั่ว คั่วแล้วก็ใส่ซอส แต่โคราชเขาจะทอดแล้วก็เอามาใส่รสดี ใส่ซอสอีกทีหลัง จัดไปครับ แซ่บคือเก่า นี่ครับ แมงอีนูนที่เราจับมาเมื่อคืน มันจะเป็นแมงอีนูนตัวเล็กนะครับ ตัวไม่ใหญ่แต่ก็อร่อยนะครับ นี่ แซ่บคือกัน ถ้าตัวใหญ่มันจะตัวเท่านิ้วโป้ง อันนี้จะเป็นแมงอีนูนน้อย คั่วเสร็จเรียบร้อยนะครับ มา พอได้จวด มันเนี่ย เคี้ยวกินทั้งเปลือกอะ ไม่ใช่เปลือก <laughs> อะไรอะ ปีก มันดีอะ มันมีไข่พี่น้อง ตอนแรกคิดว่ามันจะขม เพราะมันอยู่กับใบอะไร ใบต้นคูน เอามากินแล้วไม่ขม ตักกินเป็นแบบนี้เลย ไม่ต้องกินเป็นตัวแล้ว ตัวมันเล็ก ปีกมันไม่แข็ง กินง่ายอยู่ อร่อย เคี้ยวให้แหลกๆ หน่อย แซ่บแซ่บ ฤดูปีนึงอ่ะมันจะขึ้นช่วงนี้แหละ ปีนึงกินครั้งนึง แซ่บคือเก่า แจ๋ว